นิทานเรื่อง ลูกไม้ไกลต้น ท่ามกลางท้องทุ่งกว้าง และภูเขาที่อยู่ไกลออกไป มีครอบครัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบ บ้านหลังนั้นเป็นที่อยู่ของนางขวัญและนายมี พวกเขาเป็นคู่สามีภรรยาที่มีชีวิตเรียบง่าย และเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น นางขวัญเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนโยน ผิวพรรณสดใส และมีรอยยิ้มที่อบอุ่นส่องสว่างให้กับทุกคนในหมู่บ้าน เธอทำงานและดูแลพืชผักสวนครัวต่างๆ ส่วนนายมีเป็นชายที่แข็งแรงอบอุ่น ขยันขันแข็ง เขาดูแลไร่นาและสัตว์เลี้ยงที่พวกเขาเลี้ยงไว้ ทั้งคู่มีลูกชายคนเดียวชื่อพงษ์ เพราะเป็นลูกคนเดียว พวกเขาจึงรักและเอาใจใส่พงษ์เป็นอย่างดี พงษ์เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและการเอาใจใส่ของพ่อแม่ ตั้งแต่เด็กเขามักจะแสดงออกถึงความไม่พอใจในชีวิตที่เรียบง่ายนี้ เขามักจะมองไปที่เมืองใหญ่และฝันถึงชีวิตที่มีอิสระและสุขสบาย นายมีและนางขวัญพยายามสอนพงษ์ให้รักการทำงานและเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจในการเป็นชาวนาและการใช้ชีวิตที่พอเพียง แต่ดูเหมือนว่าพงษ์จะไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้เลย ชีวิตประจำวันของครอบครัวนี้ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ตอนเช้านางขวัญจะทำกับข้าวกับปลาไว้ให้สามีและลูก หลังจากนั้นนางจึงเตรียมพืชผักผลไม้ที่เก็บไว้ไปขายที่ตลาด ส่วนนายมีนั้นตื่นตั้งแต่ก่อนไก่โห่ออกไปทำไร่ทำนา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำงานกลางแดดร้อนตลอดวัน พอสายหน่อยก็กลับบ้านมากินข้าวที่ภรรยาเตรียมไว้ให้ ก่อนจะกินก็เข้าไปปลุกพงษ์ลูกชายให้ลุกมากินข้าวพร้อมกัน กินเสร็จก็ออกไปดูไก่ในคอกเล็กๆ มอบหมายให้พงษ์นำน้ำและอาหารให้ไก่ และเก็บไข่ไก่เตรียมไว้ให้นางขวัญไปขายในวันต่อไป จนถึงเที่ยง นางขวัญกลับจากตลาดก็เตรียมข้าวเที่ยงให้สามีและลูก พร้อมกับตัวเอง ล้อมวงกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข ระหว่างกินข้าวนั้น นายมีก็มอบหมายให้พงษ์หาหญ้าให้วัว พงษ์ที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่น แม้จะมีความเกียจคร้าน แต่ก็ยังเชื่อฟังพ่อแม่อยู่บ้าง เขาจึงรับปากตามที่พ่อสั่ง กินข้าวเที่ยงจนเสร็จ ก็แยกกันไปทำไร่ทำนาตามปกติ แม่ไปดูแลสวนผักที่เตรียมไว้ พงก็แยกไปหาหญ้าให้วัวตามที่พ่อมอบหมาย ชีวิตครอบครัวนี้ก็ดำเนินไปเช่นนี้ในทุกๆวัน นางขวัญและนายมีทำงานอย่างหนักเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดี พวกเขาหวังว่าสักวันหนึ่งพงจะเข้าใจ และใช้ชีวิตอย่างพวกเขา แต่ยิ่งโตพงก็ยิ่งแสดงออกถึงความเกียจคร้าน และต่อต้านคำสั่งสอนของพ่อแม่ วันเวลาผ่านไป พงเติบโตขึ้นมาพร้อมกับนิสัยเกียจคร้านยิ่งขึ้น เขาต่อต้านคำสอนของพ่อแม่ นางขวัญและนายมีพยายามอย่างหนักในการปลูกฝังค่านิยมความขยันความอดทน แต่ดูท่าพงจะไม่สนใจเรื่องเหล่านั้นเลย หนุ่มน้อยกลายเป็นคนที่ชอบความสบาย มักจะหลีกเลี่ยงงานหนักอยู่เสมอ เมื่อพ่อมอบหมายงานให้ เขาก็ทำแบบขอไปที ทำพอให้พ้นพ้นมือ ไม่เสร็จเรียบร้อยสักอย่าง พ่อกับแม่ก็ต้องมาตามเก็บงานที่ไม่เรียบร้อยของพงเสมอ จากที่จะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มภาระให้ท่านเสียมากกว่า สร้างความหนักใจให้กับนางมีและนายขวัญเป็นอย่างมาก ความไม่พอใจในชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้าน ทำให้พงเริ่มมองหาเพื่อนใหม่ที่นิสัยคล้ายกัน เขาเริ่มมั่วสุมกับกลุ่มเพื่อนที่มาจากหมู่บ้านใกล้เคียง ในกลุ่มนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นอันธพาล นิสัยเกกมะเรกเกเร พวกเขาใช้เวลาในการเที่ยวเล่น เล่นการพนัน และเริ่มลักเล็กขโมยน้อย นางขวัญและนายมีรู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของพงษ์ เขาไม่เพียงแต่ละทิ้งงานที่พ่อแม่มอบหมายให้ แต่ยังเริ่มแสดงออกถึงความไม่เคารพต่อพวกเขาด้วย นายมีพยายามสั่งสอนพงษ์ด้วยความหวังว่าจะสามารถนำพงษ์กลับมาสู่เส้นทางวิถีชีวิตที่ถูกต้องได้ แต่ดูเหมือนว่าคำพูดของเขาจะเข้าหูซ้ายแล้วทะลุออกหูขวาของพงษ์เสียทั้งสิ้น ไม่ว่าจะพูดจะสอนอย่างไร พงษ์ก็ไม่นำพาคำสอนเหล่านั้นของพ่อแม่เลย สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เมื่อพงษ์เริ่มประพฤติตัวแย่ลงเรื่อยๆ จากการขโมยเงินของแม่ไปเล่นการพนัน ขโมยของในบ้านไปขาย เมื่อขโมยไปได้ เขาก็จะหายออกจากบ้านไป สามสี่ วัน เมื่อเงินหมดจึงหวนกลับเข้าบ้านใหม่ จนของในบ้านแทบไม่มีเหลือ เงินเก็บของนางขวัญและนายมี ก็ถูกพงขโมยไปจนหมดสิ้น แทบจะไม่มีเงินซื้อข้าวปลาอาหารกิน เมื่อพงษ์รู้แล้วว่าแม่ไม่มีเงินเหลือให้ขโมย เขาจึงคิดการใหญ่ขึ้น แสร้งทำเป็นช่วยงานอยู่หลายวัน จนพ่อแม่ตายใจ จากนั้นก็พาเพื่อนอันธพาลของเขาเข้ามาขโมยวัวของพ่อแม่ และคนในหมู่บ้าน จนได้ไปหลายสิบตัว จากนั้นจึงพากันหนีไปกับกลุ่มเพื่อนของเขา การเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนอันธพาลนำพงไปสู่โลกใหม่ที่แตกต่างจากชีวิตในหมู่บ้านที่เขาเติบโตมา โลกนี้เต็มไปด้วยอบายมุข การเสี่ยงโชค การมั่วสุมที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน กลุ่มนี้มักจะพบปะกันในที่ลับตาคน พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่นการพนัน และการวางแผนทำผิดกฎหมายต่างๆ เพื่อนๆของพงนั้นมีความชำนาญในการทำทุกอย่างที่ได้เงินมาอย่างผิดกฎหมาย ทั้งการพนันไปจนถึงปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราว ความหลงใหลในการพนันทำให้พงเริ่มมีปัญหาทางการเงิน เขาใช้เงินที่ขโมยมาจากบ้านของตัวเอง และเงินที่ได้จากการขายวัวมาเพื่อเล่นการพนัน แต่โชคไม่เคยอยู่ข้างเขาเลย เขาแพ้พนันนับครั้งไม่ถ้วน จนเป็นหนี้สินมากมาย ทั้งติดหนี้ในบ่อนการพนัน ทั้งข่าวว่าชาวบ้านกำลังรวมตัวกันล่าเขาไปเข้าคุก ในข้อหาที่ไปขโมยวัวของคนในหมู่บ้าน พงจึงตัดสินใจหนีเข้าเมืองหลวงไปตายเอาดาบหน้า นายมีและนางขวัญ เมื่อรู้ว่าลูกชายหนีปัญหาทุกอย่างเข้าเมืองหลวง ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงไปขอร้องชาวบ้านไม่ให้ตามเอาเรื่องลูกชาย และจะขอทำงานหาเงินชดใช้ค่าเสียหายของชาวบ้านทุกคนเอง ชาวบ้านทุกคนต่างรู้ดีว่า สองสามีภรรยา พยายามอย่างยิ่งในการสั่งสอนลูกชายให้เป็นคนดีและใช้ชีวิตอย่างปกติ ด้วยความเห็นพงมาตั้งแต่ยังเล็ก และคุ้นเคยสนิทสนมกับนางขวัญและนายมี ชาวบ้านจึงยินดีตกลงไม่เอาเรื่องนายพง และยอมให้นางขวัญและนายมีทำงานชดใช้หนี้แทน สองสามีภรรยาต้องทำงานหนักขึ้นหลายเท่า และต้องตัดใจขายที่ดินบางส่วนเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ พวกเขาเสียหลักครั้งใหญ่และรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีได้ ก็ได้แต่ปลอบใจกันไปมาว่าสั่งสอนจนสุดความสามารถแล้ว แต่ลูกชายเป็นลูกไม้ที่กระเด็นไปไกลต้นเอง สักวันหนึ่งลูกคงจะคิดได้และกลับตัวกลับใจ ทางด้านพงษ์หลังจากที่ตัดสินใจอย่างสิ้นหวังและหนีไปยังเมืองหลวง ชีวิตของเขากลับตกอยู่ในห้วงแห่งความไม่แน่นอน การเดินทางนี้ไม่ใช่การหลบหนีจากปัญหาที่เขาสร้างขึ้นเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการตัดขาดจากความรักและการดูแลของพ่อแม่ที่มีต่อเขา เมื่อถึงเมืองหลวง พงษ์พบว่าชีวิตในเมืองใหญ่นั้นไม่ง่ายเลย ความวุ่นวายและความเร่งรีบของเมืองหลวงทำให้เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ไม่มีเพื่อนเก่า ไม่มีครอบครัว ไม่มีพ่อแม่ให้พึ่งพา เขาต้องเริ่มต้นทุกอย่างด้วยตัวเอง ในตอนแรก พงษ์พยายามทำงานเพื่อหาเงินสนับสนุนตัวเอง แต่เขาพบว่าการหางานที่ดีในเมืองใหญ่เช่นนี้ไม่ง่ายเลย เขาต้องทำงานหลายอย่างที่ทั้งหนักหน่วงและได้ค่าแรงเพียงน้อยนิดมาเลี้ยงชีพ แต่แล้วชะตากรรมของพงษ์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เขาได้พบโอกาสทางธุรกิจที่จะทำให้เขาสามารถหารายได้ได้มากขึ้น จากคนที่เริ่มต้นด้วยมือเปล่า พงษ์กลับตกอยู่ในวงธุรกิจที่ทำให้เขามีเงินทองเหลือเฟือ ชีวิตของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายปีผ่านไป พงษ์ตัดสินใจกลับบ้านด้วยรถยนต์คันหรูและเงินทองมากมาย เมื่อพงษ์กลับมาถึงบ้าน นางขวัญและนายมีทั้งรู้สึกดีใจและประหลาดใจ พงษ์ได้บอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จในเมืองหลวง และเสนอให้พ่อแม่ของเขาขายสมบัติทุกอย่างที่นี่และย้ายไปอยู่กับเขาในเมืองใหญ่ พงษ์อธิบายว่าชีวิตในเมืองหลวงนั้นดีกว่ามาก มีความสะดวกสบาย อยู่ใกล้โรงพยาบาล เมื่อพ่อแม่ป่วยไข้ เขาก็สามารถดูแลพ่อแม่ได้ มีโอกาสมากมาย พ่อแม่จะได้ใช้ชีวิตในวัยชราอย่างสุขสบาย นางขวัญและนายมีถูกลูกล่อลวงด้วยคำพูดหวานหู แต่พวกเขาก็ยังมีความลังเล บ้านและไร่นาที่พวกเขาดูแลมาตลอดชีวิตนั้น ไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นสถานที่แห่งความทรงจำ ความผูกพัน สัญลักษณ์ของการทำงานหนักและความขยันขันแข็งของพวกเขา พงษ์ยังยืนยันและโน้มน้าวพ่อแม่ด้วยคำพูดที่น่าเชื่อถือ เขาแนะนำให้ขายทุกอย่าง เขาบอกว่าจะดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับการขายและการย้ายไปอยู่ในเมืองหลวง เขายังให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินที่ได้จากการขายสมบัติเหล่านี้ ดูแลพ่อแม่ในบั้นปลายชีวิตอย่างดีที่สุด ในที่สุดด้วยความเชื่อมั่นในตัวลูกชาย และความหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูก นางขวัญและนายมีตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของพงษ์ พวกเขาขายบ้านและทรัพย์สินที่มีทั้งหมดที่พวกเขาหามาได้ตลอดชีวิต ขายทรัพย์สินเสร็จ พงษ์อาสานำเงินทั้งหมดไปฝากที่ธนาคารในชื่อของพ่อ โดยบอกว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และบอกให้พ่อกับแม่เก็บของเตรียมตัวรอเขากลับมารับ แต่หลังจากนั้นพงษ์กลับไม่ปรากฏตัวอีกเลย นายมีและนางขวัญรอคอยอย่างมีความหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง จากหลายชั่วโมงกลายเป็นวัน ไม่มีข่าวคราวหรือการติดต่อใดๆจากพงษ์ ความรู้สึกดีใจและความหวังในตอนแรก กลับกลายเป็นความกังวลและกระวนกระวายใจ หลังจากนั้น ข่าวสารที่ไม่คาดคิดและน่าสลดใจ ก็เดินทางมาที่หมู่บ้านนี้แทน หลังจากที่รอคอยอย่างกระวนกระวายใจมาหลายชั่วโมง ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงบ้าน พร้อมกับข่าวที่ทำให้พวกเขาตกใจจนแทบสิ้นสติ เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่า พงษ์เสียชีวิตอย่างกระทันหันในอุบัติเหตุรถยนต์ รถยนต์คันหรูที่เขาขับกลับมายังหมู่บ้านนั้น ก็เป็นรถที่ขโมยมา เรื่องนี้สร้างความสับสนและเจ็บปวดใจให้กับนางขวัญและนายมีเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายของพวกเขาถึงได้ทำสิ่งเลวร้ายได้ถึงเพียงนี้ ความฝันในการใช้ชีวิตกันสามคนพ่อแม่ลูกในเมืองหลวง กลับกลายเป็นฝันร้ายที่น่าเศร้า เจ้าหน้าที่ตำรวจอธิบายว่า พงษ์เกี่ยวข้องกับวงการอาชญากรรมในเมืองหลวง และมีประวัติในการทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมายมากมาย พงษ์เสียชีวิตในขณะที่หลบหนีจากเจ้าหน้าที่ ที่พยายามจะเข้าจับกุมเขา หลังจากที่ได้เบาะแสว่าเขาขโมยรถเข้ามาในพื้นที่นี้ การสูญเสียนี้นำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างลึกซึ้งในหมู่ครอบครัว นางขวัญและนายมีต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ลูกชายของพวกเขาไม่เพียงแต่หลอกลวงให้พวกเขาขายทรัพย์สินที่มีทั้งหมด และพยายามจะหนีไปกับเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายบ้านและที่ดิน ความโศกเศร้านี้ยังทอดเงาไปยังหมู่บ้าน เพื่อนบ้านและชาวบ้านที่เคยเห็นพงษ์เติบโตขึ้นมา ต่างพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความเสียใจและความหวาดกลัว ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่านี่เป็นผลมาจากการกระทำที่เนรคุณของพงษ์ต่อพ่อแม่ของเขา นางขวัญและนายมีต้องเผชิญกับความว่างเปล่า ความสูญเสียที่ไม่สามารถเอาคืนได้ ลูกชายเพียงคนเดียวจากไปอย่างไม่มีวันกลับ และยังสร้างเรื่องราวเลวร้ายขนาดนี้ พวกเขาทั้งคู่พยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย สูญเสียทั้งลูกชายและสิ้นเนื้อประดาตัวไปในคราวเดียวกัน ในช่วงเวลาที่นางขวัญและนายมีกำลังประสบกับความโศกเศร้าและความสูญเสีย ก็ได้มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกิดขึ้น บัญชีธนาคารและบัตรกดเงินที่พงใช้เพื่อจัดการการขายสมบัตินั้น อยู่ในชื่อของนายมี ทำให้เงินทั้งหมดนั้นยังไม่สูญหายไปไหน การรู้ข่าวนี้ทำให้นางขวัญและนายมีรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง และเมื่อคนที่ซื้อที่ดินของพวกเขาไป ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาทั้งหมด คนที่ซื้อที่ดินไปก็ตัดสินใจจะขายที่ดินคืนให้กับพวกเขาในราคาเดิม เนื่องจากสงสารครอบครัวที่กำลังประสบความทุกข์ยากและความสูญเสียที่รุนแรงนี้ การกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการคืนสมบัติที่พวกเขาสูญเสียไป แต่ยังเป็นการคืนความหวังและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับนายมีและนางขวัญอีกด้วย หลังจากจัดงานศพของลูกเสร็จ เมื่อนางขวัญและนายมีกลับมาสู่บ้านเก่า ท้องไร่ท้องนาที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี และยังมีเพื่อนบ้านและชุมชนที่เอื้ออาทรต่อกัน ชาวบ้านหลายคนพอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็แวะเวียนมาถามไถ่ทั้งคู่ด้วยความห่วงใย เมื่อผ่านพ้นความโศกเศร้าและความสูญเสียที่ไม่อาจหวนคืนได้ นางขวัญและนายมีต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากลำบาก เกี่ยวกับลูกชายของพวกเขา ความเสียใจและความผิดหวังจากการกระทำของพงษ์ยังคงเป็นแผลในใจที่ไม่อาจลืมเลือน แต่ด้วยความเข้มแข็งและความรักที่มีต่อกัน พวกเขาตัดสินใจที่จะปลงใจกับความเลวร้ายของลูกชาย นางขวัญและนายมีเลือกที่จะไม่จมปลักอยู่กับความเศร้าและความโกรธ แต่หันมาใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความหมาย พวกเขากลับไปทำไร่ทำนาของตัวเอง การทำงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการดูแลทรัพย์สินของตน แต่ยังเป็นการรักษาจิตใจที่บอบช้ำของพวกเขา การทำงานในไร่ในสวนทำให้จิตใจของพวกเขาสงบและจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า บางครั้งบางคราวก็ลืมเลือนความเจ็บปวดเสียใจ ความสูญเสียไปได้ นางขวัญและนายมีเรียนรู้ที่จะยอมรับและให้อภัยตัวเองสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ พวกเขาเลือกที่จะปลงและอโหสิกรรมให้กับลูกชาย ในเมื่อลูกชายจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ พวกเขาก็จะระลึกนึกถึงลูก ด้วยจิตใจที่สงบและเข้มแข็ง ไม่ผูกพยาบาท ไม่เคืองแค้นพงอีกต่อไป และหวังใจว่า ขอให้พงจากไปอย่างสงบ พ่อกับแม่ก็จะใช้ชีวิตบั้นปลายที่เหลืออย่างสงบต่อไปเช่นกัน สำหรับนิทานเรื่องลูกไม้หล่นไกลต้นก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ในคอมเมนต์นี้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีค่ะ